เครื่องมันหมุนเองเลยว่ะ
ตอนนี้เกรียมหมดแล้วนะครับ เกรียมหมดแล้ว เด็ดเด็ดเด็ด
คิดเป็นเงินไทยประมาณ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านอาหาร
คิวแอนเบียร์นะครับ
Skill and Beer นะครับ
ปิ้งย่าง beer tower เอกลักษณ์เขาคือตรงนี้
เออ เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันไม่รู้ได้โต๊ะป่ะนะ ไม่ได้จองไว้ด้วย วันนี้ก็เป็นแบบ hidden place ของ london นะครับ มา review มา review ถ้าเกิดว่าดีเนี่ยก็บอกต่อ ถ้าเกิดว่าไม่ดีเนี่ยก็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 ไม่ต้องบอกต่อ เออห้า ก็ปรากฏว่ามาถึงที่นี่มากินร้านปิ้งย่างนะมองมองไปนะสาวก็สวยอยู่นะ สาวก็สวยอยู่ มีคนนั้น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 
เราจะไปส่องส่องดูหน่อยว่า
ไปส่องสาวใช่ไหมพี่ ร้านนี้สาวเยอะอยู่นะ
เยอะเด็ด
สาวเซิร์ชเออ
เฮ้ยไม่ได้อยู่ในคลิปไม่ได้เว้ย
<laughs> สาวเยอะอยู่นะ คนจงคนจีนคนเกาหลี น่ารักอยู่โอ้ดูดีมากเลยนะครับ อาหารเหรอ อ๋อเปล่าโต๊ะข้างๆ สวยๆทั้งนั้นเลย มาแล้ว beer tower เรา สวยงามครับ
โหลิ้นอย่าง perfect นะครับฟองสองเซนติเมตร
กินปิ้งย่างขาดไม่ได้ก็คือเบียร์นะครับ ชนหน่อยมาหนุ่มๆเออ
สแกน กระหลอบครับ
scallop scallop โอ้โหครับ อ้าวเชียร์ครับ เชียร์ ปึ้ง
ทำไปทำไป
ตังไป น้ำจิ้มที่นี่นะครับ แปลกมากมีพริกกับงา มาแล้วมาแล้วปิ้งย่างมาปิ้งตรงนี้นะครับปิ้งน่ากินมาก
อ๋อเครื่องมันหมุนเองเลยว่ะ
เชียร์โหมากันใหญ่มากันใหญ่ mechanism เขาดีมากนะครับ ก็คือปิ้งเสร็จปุ๊บมันหมุน แล้วก็มาวางข้างบนนี้ก็คือมันจะอุ่นร้อนได้ที่ชนวนบอกมา มาม่าด้วยมาม่า
คนละตัวคนละตัว
คนละตัวสวยครับ เนี่ย
โอ้โห
โอ้
ระวังสลับด้วย
วางสลับทำไมต้องวางสลับอ่ะ ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
จะได้สวยๆมั้ง
พี่ชานนท์
ดูน่าอร่อยมากเลยครับ อันนั้นนะอันนั้นนะ ตรงนั้น น่าอร่อยมาก
ก็เป็นเวทได้เลย
อ๋อ
โอ้ร้านนี้ร้านนี้ดีจริงๆ
เออร้านนี้แม่งโคตรดีเลย
เออ
เด็ดเด็ดเด็ด โหนี่ไส้เป็ดนะครับไส้เป็ดกับแก้มกับเบียร์ อืม เนื้อกับมันนะครับ เนื้อกับมัน
ที่พบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่แล้วครับ
โอ้ยนั่นลิ้นกับฟันพี่ เฮ้ย
ลิ้นกับฟัน พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
โอ้ยมันโถมันโถ นะมันมาพักแล้วมาพักแล้วปิ้งเสร็จ สุดยอดมาก ตอนนี้เกรียมหมดแล้วนะครับ เกรียมหมดแล้ว โคตรน่าแดกเลย
ที่คนจีนเขากินสั่งแต่ว่านี่เนี่ย อืม ไม่ลงที่ ชาวจีนส่วนใหญ่ก็ไป ปาร์ตี้ต่อ
โอ้โห
ลองลองนิ่มนิ่ม
โหมันอร่อยมากนะ ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะครับโคตรอิ่มเลย ราคาทั้งหมดคนละ สี่สิบเอ็ด ปอนด์
คิดเป็นเงินไทยประมาณ พันหกร้อย บาท
อ่าบอกเลยร้านนี้ต้องโดนนะ ต้องโดน ต้องโดน ถึงม้าเนี่ยจะเก่งแค่ไหน เราก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืม อะไร ไลค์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  subscribe เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย